แล้วก็อันนั้นเลยวางสายเลย
โอ้โห หมายถึงไอยาวางเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเกิดไปพรุ่งนี้เนี่ยไอยาจะมีเพื่อนคนไหนเอาหรือว่าไปหาใหม่
มีเพื่อนคนแรกแล้ว
อ๋อเหรอครับ
เพิ่งได้วันเมื่อวานนี้เลย
อ๋อเขา
เป็นเพื่อนใหม่นะ
เหรอ
อืมเขาอยู่จังหวัดไหนครับอยู่ชัยภูมิไหม
อันนั้นน่ะอายาอันห้องห้องเดิมไม่มีเลยเหรอนักเรียนเก่าของนายอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ
มี
ใครอ่ะ อยู่ห้องไหน
ไอ้เตี้ยหนึ่งคนไอ้สูงหนึ่งคน
อืม
อ๋ออันนี้ก็เลยอยากได้เพื่อนใหม่อีก
กลางหนึ่งคน
สาวเยอะไหม
เยอะเกินนะของกินก็หลายหลาย
เยอะมาก
<laughs> แม่ตะการตามากเลย
สาวอ่ะสาวสาวมีไหมยา
อืม หมายถึงของกินสำหรับซื้อใช่ไหมที่หน้าหน้าโรงเรียนน่ะ
มีนะมีไหม
แม่ไปแม่ไปรอลูกแม่หิวไปหมดทุกอย่างเลย
ใช่
อ๋อมันน่ากินมันน่ากิน
<laughs> น่ากินมากเลยอ่ะ
เห็นเด็กๆเขาเนาะตอนรอผู้ปกครองอะเขาซื้อกินกันเต็มเลยเขาเหนื่อยไง
อืม เด็กโตมันน่ากินนะอาหารเด็กโต <laughs> มันไม่เหมือนโรงเรียนเด็กน้อย <laughs> ไม่น่าเลยสักอย่าง
อืม